สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮวงจุ้ยรับอรุณกับฮวงจุ้ยในใจแห่งเต๋าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า
ผู้นำที่แท้จริงย่อมไม่แสวงหาอำนาจชื่อเสียงและเกียรติคุณให้แก่ตนเอง แต่เขากลับที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่ผู้อื่นอยู่เสมอ
จริงหรือไม่จริงหรือไม่
ครับ
ผู้นำ
จริง
มีนะ
จริงผู้นำที่แท้ที่แท้จริงนะ
ค่ะ
ที่แท้จริงนะวงเล็บ เอ่อบางคนเป็นผู้นำแค่ตำแหน่ง
อืม
เฉยๆมันก็มี
อืม ค่ะ
บางคนเป็นผู้นำเพราะว่า เขาเรียกอะไร เสียงข้างมาก เอ่อ อะไรแบบนี้บางทีเป็นผู้นำที่ได้มาจากการซื้อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่จริงก็ได้
อ่า
ถูกไหมครับอันนี้มันมีหลายแบบผู้นำอาจจะมาจากพรรคพวกตัวเองอะไรแบบนี้
คุณแตง
แต่ผู้นำที่แท้จริงเขา จะ ไม่มองตัวเองเป็นหลัก
อืม
เขาจะมองประชาชนหรือคนในองค์กรหรือใครก็แล้วแต่ส่วนรวมมากกว่า
อืม
อืม
อันนี้คุณรู้จริงรู้ลึกนะเนี่ย
ก็พูดไปตามเนื้อผ้าครับ
โยงเข้าสู่ฮวงจุ้ยทีสิ
อ่า
อืม
ก็ มันเป็นคุณสมบัติหนึ่งของคนที่มีฮวงจุ้ยอยู่แล้ว
อืม
เรื่องนี้ถูกไหมครับเพราะ การที่มีฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็ต้องการให้มันมีชีวิตเรามีความเจริญ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเราเจริญแล้ว เราก็จะคืนความเจริญนั้นสู่สังคมบ้าง
อืม
อืมอะไรแบบนั้น
ขอปรบขอปรบมือ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเป็นเช้าที่ได้ยินแล้วสดชื่นจริงๆ
อืม
เพราะว่าฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
เน้นอยู่แล้วว่า นำฮวงจุ้ยมาช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นไม่พอแค่นั้นก็คือให้สู่สังคมด้วยสมมุติว่าถ้าฮวงจุ้ยทั้งหมดลูกศิษย์อาจารย์ทำฮวงจุ้ยทั้งหมดคือสังคมอ่ะจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ครับ ใช่
อืม
อืมเพราะว่าไม้กิ่งเดียวมันหักง่ายแต่ถ้าเกิดรวมๆกันมันหักยาก
บ้า บ้า
มัน สามัคคีเขาเรียกสามัคคีแล้วก็ให้เกิดความเข้มแข็ง
อือหือ
นะครับ ฮวงจุ้ยเราก็จะช่วยเหลือประเทศได้มากขึ้น
โอ้
อืม
ดีงามค่ะแหมวันนี้
เป็นไงล่ะ
วันนี้กินใจมาก
เกือบไปไม่รอดนะครับ
คุณแตง <laughs> เออมางั้น
เออ
มาต่อกันเรื่องฮวงจุ้ยบนร่างกายบ้าง
ครับ
อ่าวันนี้มีเรื่องของคู่ คู่เสื้อผ้าคู่สีเสื้อผ้า ที่ใส่ด้วยกันแล้วมันจะบ่งบอก
อ๋อครับผม
ถึงความเศร้าเสียใจหรือว่ากำลังบอกว่าบ้านนั้น มีเรื่องเศร้าโศก ก็คือคู่สีฟ้าขาว
อืม
อ่าในชุดไว้ทุกข์อ่ะของ
ครับ
ทางคนจีนเนี่ยเวลาที่เขาใส่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าผ้าดิบอะค่ะ
ครับ
ที่เป็นสีโทนฟ้าขาว
ครับผม อืม
ลองนึกถึงอ่าเวลางานอย่างที่ว่านะอย่างงานเศร้าๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับผม
อ่าเวลาที่เขาใส่เพื่อไว้ทุกข์
อืม
ทีนี้ในทางฮวงจุ้ยแล้วท่านอาจารย์สอนเหมือนกันว่าถ้าเราเนี่ย ใส่เสื้อผ้าสีโทนนั้น
อืม
ก็แสดงว่ากำลังบ่งบอกว่าที่บ้านเราเนี่ยกำลังไว้ทุกข์เช่นกันบางคนไม่รู้ค่ะก็ใส่มันเป็นคู่สีคลาสสิกนะจะว่าไปแล้ว
ใช่
เออเพราะมันดูแบบฟ้าฟ้าบูบูเคยได้ยินคำว่าบลู
สีสว่างอ่าสีสว่างพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยสวยๆอ่อน
อ่า ใช่ อ่าฮะ ทีนี้พี่กำลังจะบอกว่าแตงรู้ไหมว่าในทาง ชาวต่างชาติเองเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ย คำว่า blue ที่แปลว่าสีฟ้า
ๆครับ
B L U
อืมอืม
E เนี่ย
ครับผม
มันเป็นคำหนึ่งที่เวลาดูดูสวยงามดูสดใสถูกต้องไหมแต่
ใช่
ถ้าเมื่อไหร่เขาเอาไปใช้กับประโยคที่ว่า I'm so blue หรือ I feel blue ที่บอกว่าฉัน
อืม อืม
กำลังเศร้าหรือฉันรู้สึกเศร้าเขาจะใช้คำว่า blue เนี่ยใส่เข้าไป กลายเป็นกลายเป็นความหมายที่
อ๋อ
เสียใจไปเลยมันเป็นอารมณ์เศร้า
อ๋อเป็นสแลงเป็นสแลงของฝรั่ง
ใช่ มันเป็นคำเออคำเฉพาะที่จากที่คำว่า
อ๋อ
blue สดใส sky blue พอมาใช้กับประโยคที่ฉันความรู้สึก
เนี่ย
จะจะกลายเป็นเศร้าไป
อ่า อ๋อ
เออ
เอออันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ครับอืม
มันเป็น มัน มันเป็นฮวงจุ้ยจริงๆแล้วมันเป็นฮวงจุ้ยที่แสดงว่าทุกคนทั่วโลกเนี่ย อาจจะไม่ได้ว่าอ๋อ มันคือฮวงจุ้ยหรอกแต่ความหมายตรงนี้น่าจะมาจากรากกำเนิด ต้นกำเนิดเหมือนกันว่าเออถ้า
อืม
so blue จะยิ่งกว่า so sad อีกนะ
อ่า อ๋อหนักเลยจมดิ่งเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยอ่ะก็
อ๋อ เออก็ดีเลย
ให้รู้ไว้ว่าอย่าเลือก
ครับ
ให้หลีกเลี่ยงแล้วกัน
อืม
อืม
นะก็ ก็ดีครับก็ สำหรับใครที่ยังไม่รู้
ค่ะ
ก็รู้วันนี้นะครับว่าสีฟ้ากับสีสีขาวเนี่ย
อือฮึ อืม
ไม่ควรเอามาจับคู่กัน
ได้ถูกต้อง
นะเพราะเพราะมันจะอาจจะ เป็นในทำให้เราอาจจะเกิดเรื่องเรื่องเสียใจภายหลังหรืออะไรแล้วแต่เถอะ
ค่ะ
เออมันเราก็ป้องกันไว้ดีกว่า
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
อืมงั้นเราก็มารับอรุณ
ค่ะ
ด้วยภาพสวยๆจากพี่ตาโตเช่นเคยนะครับ
อือฮึค่ะ
นะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับมีความสุขสมหวังทุกเรื่องเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ